Sony.
ในคลิปนี้นะครับผมมีสมาร์ทโฟนจาก Sony มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกัน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปชม footage สวยๆจากสมาร์ทโฟนตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ผมเขยจาก channel KOEY WITH MIEW นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสมาร์ทโฟนที่ผมเชื่อว่าสาวก Sony หลายๆคนเนี่ยต้องชอบมากแน่ๆ ก็จะเป็นตัวสมาร์ทโฟนตัวนี้นะครับ Sony Xperia วัน Mark ทรี สำหรับ Sony Xperia วัน Mark ทรี เนี่ยก็จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นเรือธงของ Sony ซึ่งก็จะมีการนำเอาเทคโนโลยีของกล้อง Sony Alpha มาใส่ไว้ในสมาร์ทโฟนตัวนี้ด้วย ผมก็ได้มีโอกาสไปใช้ตัว Sony Xperia วัน Mark ทรี มาอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ แล้วก็ไปใช้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็เลยจะมารีวิวในส่วนของฟีเจอร์การถ่ายภาพ แล้วก็การถ่ายวิดีโอเป็นหลัก ตอนที่ผมแกะกล่องออกมาเนี่ย สิ่งแรกที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือการดีไซน์ออกแบบของ Sony Xperia วัน Mark ทรี ที่ดูเรียบหรูสวยงามสุดๆไปเลย สีที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวหน้าจอของ Sony Xperia วัน Mark ทรี เนี่ยก็จะเป็นจอ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว มีอัตราส่วนจอเป็นแบบ Cinema Wide ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า และตัวจอนะครับก็จะมี refresh rate ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลย ส่วนสเปคคร่าวๆของ Sony Xperia วัน Mark ทรี เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ กล้องหลังก็จะมีให้เราเลือกใช้งานเลนส์อยู่ สาม ตัวด้วยกัน โดยที่เลนส์ทุกตัวเนี่ยก็จะถูกพัฒนาโดย Zeiss นะครับ กล้องด้านหลังทุกตัวจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล ด้านบนสุดจะเป็นเลนส์ Ultra Wide ระยะ สิบหก มิล f สองจุดสอง ถัดลงมานะครับจะเป็นเลนส์ Wide Normal ระยะ ยี่สิบสี่ มิล f หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็ที่ด้านล่างของเลนส์ Wide Normal เนี่ยก็จะเป็นเซ็นเซอร์ ทรี ดี นะครับไว้ตรวจจับระยะวัตถุให้ตัวกล้องเนี่ยสามารถทำการโฟกัสได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะครับก็จะเป็นตัววัดระยะโฟกัสนั่นเอง แล้วก็เลนส์ตัวสุดท้ายนะครับที่ด้านล่างสุดเนี่ยจะเป็นเลนส์ tele ระยะ เจ็ดสิบ มิล f ส สองจุดสาม แล้วก็จะมีเลนส์หนึ่งร้อยห้า มิล f สองจุดแปด เลนส์ตัวนี้นะครับจะพิเศษมากๆนะครับ ก็คือตัวเลนส์เนี่ยสามารถซูมแบบ optical ได้ที่ระยะ เจ็ดสิบ มิล แล้วก็ หนึ่งร้อยห้า มิล โดยที่ในตัวเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะมีการขยับชิ้นเลนส์เข้าออก ถ้าให้พูดง่ายๆนะครับ ก็คือจะมีเลนส์อยู่ สอง ระยะในเซ็นเซอร์ตัวเดียวนั่นเองนะครับ ในตัวเลนส์ Ultra Wide เนี่ยจะไม่มีกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้นะครับ แต่ว่าอีก สอง เลนส์ที่เป็นเลนส์ Wide Normal แล้วก็เลนส์ Tele เนี่ยจะมีการสั่นแบบ โอ ไอ เอส มาให้ในตัว ในแต่ละเลนส์นะครับเราสามารถซูมแบบดิจิตอลเข้าออกได้ โดยการกดที่ปุ่มเพิ่มลดเสียงที่ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ เวลาที่เราซูมเข้าไปเนี่ยก็จะมีกรอบที่มีเขียนว่าตัว D ขึ้นมา อันนั้นก็จะเป็นการซูมแบบดิจิตอลนั่นเองนะครับ แล้วก็กล้องอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นกล้องหน้าที่มีความละเอียด แปด ล้านพิกเซล จะเป็นระยะ ยี่สิบสี่ มิล เอฟ สอง ใน Sony Xperia วัน Mark ทรี เนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันสำหรับการถ่ายรูปโดยเฉพาะ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Photo Pro เราจะกดเข้าแอปพลิเคชันแบบปกติก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะกดที่ตัวปุ่มชัตเตอร์ที่ด้านข้างของตัวเครื่องค้างเอาไว้ เราก็จะสามารถเข้าตัวแอปพลิเคชัน Photo Pro ได้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือตัวปุ่มชัตเตอร์ที่จะให้ feeling ความรู้สึกเหมือนกับเราลั่นชัตเตอร์บนกล้องใหญ่ๆเลยนะครับ ถ้าเรากดตัวชัตเตอร์ลงไปเบาๆเนี่ยก็จะเป็นการโฟกัส แล้วก็ถ้าเรากดลงไปอีกเนี่ยก็จะเป็นการลั่นชัตเตอร์นะครับ แล้วก็ที่ตัวปุ่มชัตเตอร์เนี่ยก็จะมี texture ผิวสัมผัสที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็เสียงชัตเตอร์เวลาเราถ่ายภาพก็จะประมาณนี้นะครับ พอเราเข้ามาในตัวแอปพลิเคชันแล้วเนี่ยทางด้านซ้ายนะครับก็จะมีโหมดให้เราเลือกนะครับ ในนี้นะครับก็จะเหมือนกับปุ่ม Dial ที่อยู่บนกล้อง Sony Alpha เลย หลักๆแล้วเนี่ยเขาก็จะแบ่งโหมดไว้ สอง ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Basic Mode ในโหมดนี้ก็จะเป็นการถ่ายภาพแล้วก็การถ่ายวิดีโอแบบปกติทั่วไป ก็จะมีการใช้งานที่ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆ แต่ว่าพอเราเลื่อนลงมาที่ Auto Mode แล้วเนี่ยก็จะสังเกตได้เลยนะครับว่าตัวเมนูเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับเราใช้กล้อง Sony Alpha ยังไงอย่างนั้นเลย ตรงนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือมันจะทำให้มี feeling ความรู้สึกเหมือนเราใช้กล้องใหญ่ๆเลย พอเราเลื่อนลงมาในส่วนของ Auto Mode เป็นต้นไปเนี่ยก็จะเป็นการถ่ายภาพที่มีความโปรมากขึ้นนะครับ เราสามารถปรับการตั้งค่าต่างๆ ได้หลากหลายมากๆ ก็จะมีทั้งโหมด P โหมด S โหมด M แล้วก็ เอ็ม อาร์ นะครับ ตรงนี้จะเป็น Memory Call เราสามารถตั้งค่าการถ่ายภาพของเราไว้ในนี้ได้สำหรับใครที่ต้องการถ่ายรูปแล้วก็ไม่ต้องการปรับอะไรเยอะเนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้เป็น Auto Mode เพราะว่าจะทำให้เราสามารถถ่ายรูปได้ง่ายมากๆนะครับ ตัวกล้องเนี่ยจะคำนวณทุกอย่างให้เราหมดเลย โดยที่เราไม่ต้องปรับอะไรมากมาย หรือว่าถ้าใครที่ชอบถ่ายรูปแล้วก็ต้องการปรับการตั้งค่าแบบละเอียดเนี่ยก็ให้เลือกใช้เป็น Manual Mode นะครับ ในนี้เราสามารถปรับการตั้งค่าการถ่ายภาพแบบละเอียดได้เยอะมากๆเลย เช่นพวกค่า Shutter Speed ไอ เอส โอ White Balance แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่เราสามารถปรับการตั้งค่าได้ แล้วก็จะมีให้เราเลือกไฟล์ format ด้วยนะครับว่าจะถ่ายเป็นไฟล์ raw raw JPEG หรือว่า JPEG แล้วก็นอกจากเมนูทางด้านขวาแล้วนะครับ ก็จะมีเมนูทางด้านซ้ายด้วยนะครับ ที่เราสามารถปรับการตั้งค่าแบบละเอียดได้อีกนะครับ แต่ว่าก็จะมีเมนูบางตัวนะครับที่ซ้ำกับเมนูด้านนอกอยู่แล้ว แล้วก็ใน Sony Xperia วัน Mark ทรี เนี่ยก็จะมีระบบ Auto Focus ที่รวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากๆ โดยจะมีระบบ Real Time Eye เอ เอฟ สามารถโฟกัสที่ดวงตาและใบหน้าได้ทั้งคนและสัตว์เลย นะครับ จากที่ผมไปใช้งานมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าโฟกัสจิกแบบไม่มีหลุดเลย และนอกจากนั้นนะครับก็จะมีระบบ Touch Tracking เพื่อโฟกัสและติดตามวัตถุแบบ Real Time ได้ด้วยนะครับ พอเราแตะไปที่วัตถุที่เราต้องการแล้วเนี่ยในจอนะครับก็จะมีกรอบสีขาวขึ้นมา ตัวกรอบสีขาวก็จะติดตามวัตถุของเราไปตลอดเลยนะครับ แล้วก็โฟกัสได้หนึบมากๆด้วย เราสามารถเข้าไปปรับการตั้งค่าการ Touch Focus ในเมนูได้ด้วยนะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้ง Touch Tracking Touch เพื่อโฟกัสและ Touch เพื่อ Expose แสงไปพร้อมๆกับการโฟกัสได้ด้วย ในการถ่ายภาพแบบ Burst Mode เนี่ย เราสามารถถ่ายได้ที่ความเร็วสูงถึง ยี่สิบ ภาพต่อวินาทีเลยนะครับ โดยที่เราสามารถรัวภาพได้ สองร้อย ภาพต่อ หนึ่ง ครั้งนะครับ การถ่ายภาพแบบ Burst Mode ที่ความเร็วสูงแบบ High จะใช้ได้เฉพาะเลนส์ Wide Normal เท่านั้น แล้วก็เราจะต้องถ่ายเป็น JPEG ด้วยนะครับ ถึงจะถ่ายแบบความเร็วสูงแบบ High ได้ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนไปใช้เป็นเลนส์อื่นที่เป็นเลนส์ Ultra Wide หรือว่าเลนส์ Tele เนี่ย เราจะถ่ายใน Burst Mode ได้เป็นแบบ Low เท่านั้น แต่ว่าก็จะมีความเร็วอยู่พอสมควรเลยนะครับใน Burst Mode แบบ Low แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปให้ดูรูปที่ผมถ่ายด้วยกล้อง Sony Xperia วัน Mark ทรี ตัวนี้กันนะครับว่ารูปภาพจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็กล้องตัวนี้จะทำได้ดีขนาดไหน ก็จะมีทั้งการใช้งานกับเลนส์ทุกๆระยะ แล้วก็รูปที่ผมถ่ายมาทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นไฟล์ JPEG ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะให้ดูภาพสดๆที่ตัวกล้องทำการคำนวณออกมาให้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็จะถ่ายเป็นโหมดออโต้ด้วย อันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการถ่ายวิดีโอกันบ้าง ในการถ่ายวิดีโอนะครับเราสามารถเข้าไปในแอปพลิเคชัน Photo Pro ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Basic Mode ก็จะมีปุ่มให้เราเปลี่ยนโหมดจากการถ่ายภาพเป็นวิดีโอ ถ้าเราถ่ายวิดีโอใน Basic Mode เนี่ยเราจะสามารถถ่ายวิดีโอเป็นแบบ เอช ดี อาร์ ได้ แล้วก็จะมีตัวกันสั่นแบบอิเล็กทรอนิกส์ให้เราในแอปพลิเคชันด้วยนะครับ เราสามารถเปิดปิดการใช้งานกันสั่นตัวนี้ได้ด้วย การเปิดตัวกันสั่นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะมี การ crop ภาพเข้ามาอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าก็จะทำให้เราสามารถถ่ายวิดีโอได้นิ่งมากขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น footage ที่ผมลองเดิน handheld แล้วก็ถ่ายวิดีโอที่คุณภาพ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมมานะครับ การสั่นแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะทำได้ดีกับเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ Wide Normal นะครับ ส่วนเลนส์ tele เนี่ยถ้าเราจะใช้ผมไม่แนะนำให้เราเปิดการสั่นแบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เดินถ่ายไปด้วยนะครับ เราสามารถใช้กล้องหน้าในแอปพลิเคชัน Photo Pro ก็ได้นะครับ แต่ว่าคุณภาพสูงสุดของกล้องหน้าเนี่ยเราจะสามารถถ่ายได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมเท่านั้น แล้วก็คุณภาพวิดีโอของกล้องหลังที่เราสามารถถ่ายได้สูงสุดในแอปพลิเคชัน Photo Pro เนี่ยเราจะสามารถถ่ายได้แค่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมเท่านั้น ในแอปพลิเคชัน Photo Pro เนี่ยก็จะมีข้อจำกัดอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน ซึ่งในตัว Sony Xperia วัน Mark ทรี เนี่ยเขาก็จะมีแอปพลิเคชันสำหรับการถ่ายวิดีโอแบบ Pro ด้วยนะครับ ตัวแอปพลิเคชันก็จะมีชื่อว่า Cinema Pro ในตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถปรับการตั้งค่าการถ่ายวิดีโอแบบละเอียดได้ด้วยนะครับ แล้วก็วิดีโอ cinematic ที่ทุกคนได้เห็นไปตอนต้นคลิปเนี่ยผมก็ใช้ตัวแอปพลิเคชัน Cinema Pro ตัวนี้ในการถ่ายวิดีโอทั้งหมดเลยนะครับ พอเราเข้ามาในตัวแอปพลิเคชัน Cinema Pro เรียบร้อยแล้วเนี่ย อย่างแรกที่เราต้องทำเลยนะครับ ก็คือเราต้องสร้างโปรเจกต์ทุกครั้ง ที่ด้านขวาบนก็จะมีเขียนว่าโปรเจกต์ เอฟ พี เอส ในนี้นะครับก็จะมี frame rate project ให้เราเลือกอยู่ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ เฟรมไปจนถึง หกสิบ เฟรมนะครับ โปรเจกต์ที่ผมใช้ตัดต่อเนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์ ยี่สิบสี่ เฟรมนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น ยี่สิบสามจุดเก้าแปด หลังจากนั้นผมก็จะมาเลือก resolution หรือว่าความละเอียดของวิดีโอนั่นเอง ในนี้จะมีให้เราเลือกความละเอียดแค่ สอง แบบเท่านั้นนะครับ ก็คือ สอง เค แล้วก็ โฟร์ เค จะไม่มีความละเอียดอื่นให้เราเลือก ในเมนูความละเอียดเนี่ย เราจะสังเกตได้นะครับว่าตัววิดีโอเนี่ยเขาจะเขียนว่า สามแปดสี่ศูนย์ คูณ หนึ่งหกสี่สี่ ก็คือในตัวแอปพลิเคชัน Cinema Pro เนี่ยเขาจะบังคับให้เราถ่ายวิดีโอเป็นแบบ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า เท่านั้นนะครับ เราจะไม่สามารถถ่ายเป็นขนาด สิบหกต่อเก้า ได้ ถัดลงมานะครับก็จะมี look หรือโทนวิดีโอให้เราเลือกใช้งานด้วยนะครับ ยังไงตรงนี้นะครับก็เลือกใช้ตามที่เราชอบได้เลยนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมจะเลือกใช้เป็นตัว Venice ซี เอส เราก็จะได้ look แล้วก็โทนวิดีโอที่เหมือนกับในกล้อง Sony Venice ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ก็จะมีความอมเหลืองหน่อยๆ ใน Sony Xperia วัน Mark ทรี เนี่ยเราสามารถถ่ายวิดีโอได้คุณภาพสูงสุดที่ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ ถ้าเราใช้ตัวแอปพลิเคชัน Cinema Pro เนี่ยเราจะสามารถถ่ายที่ frame rate สูงๆได้นะครับ แต่ว่าคุณภาพ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเนี่ยจะถ่ายได้เฉพาะเลนส์ Wide Normal เท่านั้นนะครับ หรือว่าเลนส์ ยี่สิบสี่ มิลนั่นเอง ถ้าเราเลือกใช้เป็นเลนส์ระยะอื่นเนี่ยเราจะถ่ายวิดีโอได้คุณภาพสูงสุดที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับ ในเมนูตรง frame rate เนี่ยเราสามารถเลือกปรับเป็น ยี่สิบสี่ เฟรม หรือว่าปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้ ถ้าเราเลือกโปรเจกต์เป็น ยี่สิบสี่ เฟรมเนี่ยก็จะมี frame rate ในการถ่ายให้เราปรับแค่ สอง แบบเท่านั้นนะครับ ถ้าเราจะถ่ายเป็น หกสิบ frame rate เนี่ยเราจะต้องไปเปลี่ยนค่าโปรเจกต์ของเราเป็น หกสิบ เฟรมก่อนนะครับ ถึงจะมี option การถ่าย หกสิบ เฟรมให้เราเลือกใช้งาน และตรงนี้นะครับก็จะมีค่า ไอ เอส โอ ให้เราปรับใช้งานตั้งแต่ หกสิบสี่ ไปจนถึง แปดร้อย นะครับ สูงสุดก็จะเป็น แปดร้อย นะครับ แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นการปรับค่า White Balance นะครับ เราสามารถปรับ Custom ได้ด้วยนะครับที่ด้านล่าง แต่ว่าการปรับค่า White Balance แบบ Custom เนี่ยก็จะงงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาจะเขียนว่าตัว บี หนึ่ง บี สอง บี สาม แล้วก็ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม อะไรอย่างนี้แทนนะครับ จะไม่มีค่าเคลวินให้เราปรับแบบละเอียด ถัดมานะครับก็จะเป็น shutter speed ในนี้นะครับก็จะมีค่า shutter angle แปลมาให้เราอีกทีหนึงด้วยนะครับ อันนี้ดีมากๆ ระบบโฟกัสก็จะมีให้เลือกใช้งานอยู่ สอง แบบนะครับ ก็คือ auto focus แล้วก็ manual focus ในตัว auto focus เนี่ยเราสามารถ tap ที่หน้าจอ หนึ่ง ครั้ง เพื่อคุมระยะการโฟกัสของเราได้นะครับ ให้อยู่ในกรอบสีขาว แล้วก็ tap อีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อยกเลิกการโฟกัสแบบเฉพาะจุด ในโหมด manual focus เนี่ยผมชอบมากๆนะครับ เพราะว่าเราสามารถกำหนดการโฟกัสจากจุด A ไปยังจุด B ได้ด้วยนะครับ โดยการเลือกจุดโฟกัสที่ตำแหน่ง A และตำแหน่ง B นะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้เราสามารถ shift focus ได้ smooth แล้วก็นุ่มนวลมากๆ และเราสามารถปรับความเร็วของการโฟกัสแบบละเอียดว่าจะให้มันโฟกัสแบบเร็วหรือว่าแบบช้าได้ด้วยนะครับ อันนี้ดีมากๆ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือเวลาที่เรากด Record ตัวกล้องแล้วเนี่ย ก็จะมีเสียงเหมือนกับที่เรากด Record ในตัวกล้อง Sony Alpha เลยนะครับ นี่แล้วก็ทางด้านขวาบนนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่เราสามารถปรับการตั้งค่าได้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ที่แถบด้านล่างใต้จอเนี่ยก็จะเป็นแถบสถานะการทำงานของตัวกล้องนั่นเองนะครับ ทางด้านซ้ายสุดนะครับก็จะเป็นตัว อี วี Com นะครับ ไว้บอกความสว่างความมืดของภาพวิดีโอของเรานั่นเอง ถัดมานะครับ ตรงส่วนนี้เขาก็จะบอกข้อมูลการบันทึกวิดีโอของเรานะครับ ว่าตอนนี้เรากำลังถ่ายเป็นแบบ เอช แอล จี อยู่นะครับ ที่ตรงช่อง เอช ดี อาร์ นะครับ แล้วก็ codec เป็นแบบ เอช สอง ห้า แล้วก็จะบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ แล้วก็ memory ในตัวเครื่อง แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นระดับน้ำเพื่อบอกองศาการถ่ายวิดีโอของเรานะครับ ไม่ให้มันเอียงซ้ายเอียงขวาเกินไป อันนี้ดีมากๆนะครับ ชอบมาก แต่ว่าจากที่ผมไปใช้งานแบบจริงๆจังๆมาเนี่ย พวกระบบ Eye Auto Focus หรือว่าจะเป็นระบบการ tracking ก็ยังไม่มีในโหมดวิดีโอนะครับ จะมีในส่วนของการถ่ายภาพเท่านั้น อาจจะมีวืดวาดอยู่บ้าง ถ้า Sony เขาเอาระบบการโฟกัสในการถ่ายภาพมาใส่ในการถ่ายวิดีโอเนี่ย จะเป็นอะไรที่ perfect สุดๆ ไปเลยนะครับ โดยรวมนะครับตัวแอปพลิเคชัน Cinema Pro เนี่ยก็เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถถ่ายวิดีโอได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลย โอเคครับผมแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวเจ้าตัว Sony Xperia วัน Mark ทรี ตัวนี้นะครับ โดยรวมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ส่วนตัวผมก็ชอบ feeling การถ่ายภาพแล้วก็การถ่ายวิดีโอบน Sony Xperia วัน Mark ทรี ตัวนี้มากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อที่เป็นแบรนด์ของผมเอง และสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel KOEY WITH MIEW กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Sony.